ตัวนี้นะคะจะเป็นมือเปิดประตูนะคะ มือเปิดประตูตัวในของมิซูไซโคลนนะคะ มิซูไซโคลน L200 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้างซ้ายนะคะ จะเป็นออกสีครีมนะคะ ครีมเข้มนิดนึง ก็ถ้า L200 ไซโคลนเขาก็จะแยกกับสตาร์ด้าอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องวัดก็ได้ แต่เผื่อจะใช้รุ่นเก่ากว่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวลองวัดให้ดูเป็นคร่าวๆ 60 มิลนะคะ กว้าง ส่วนความยาวของเบ้าก็ 87 มิลนะคะ